สวัสดีค่ะ อันนี้มุกเส้นใหม่นะคะ รุ่นนี้พี่ปลามีอยู่ 10 มิลใช่ไหมอันนี้ 11 อันนี้ 11 10 11 สไลด์ 12 อันนี้เส้นใหญ่นะ 11 สไลด์ 12 นะคะ สีสวยมาก สีแบบสีเทา grey grey เนาะ สีเทาเหลือบๆ สวยสวย แล้วก็พี่ปาทำต่างหูรุ่นใหม่นะ รุ่นใหม่ รุ่นนี้มาแพงนะ เฉพาะค่าเรือนก็ 450 ละนะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้ต่างหูรุ่นนี้ก็คู่ละ 650 นะ เพราะว่าค่าเรือนมาแพง เฉพาะค่าเรือนก็ 450 แล้วลูกค้า มุกสวยมาก ความยาวรวมห่วงแล้วอยู่ที่ประมาณ 16 นิ้วครึ่ง ไม่เกิน 17 นะ ใช้ตะขอยังตัวนี้ยังมีอยู่นะ พี่ปาใช้ เพราะปลดง่ายอะลูกค้าตัวนี้ปลดง่ายแล้วก็ต่อก็ง่ายเนาะ ต่อก็ง่าย แล้วก็งานสวยมากลูกค้า งานสวยนะ สีเกรย์แบบสีเงินเงิน เงินไม่ออกฟ้ามากนะรุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้สีเขาจะสวย สีจะสม่ำเสมอนะลูกค้านะ งานจะสวยมาก ชุดนี้จะอยู่ที่ 3,500 นะคะ ลูกค้านะ ตอนนี้อันนี้มีเส้นเดียวนะคะ ไซส์ 12 มิลอะถ้ามีอีกเส้นก็จะเป็น 10 มิล ราคาเท่ากันเลยค่ะลูกค้านะคะ แล้วแต่คนจะชอบเล็กชอบใหญ่นะคะ ต่างหูของรุ่นนี้ก็จะมีอันนี้ให้นะ เพราะพี่ปาต้องเอามุกจากอันนี้นะ เพราะว่าได้ทำต่างหูไว้คู่หนึ่งนะคะ เฉพาะต่างหูก็ 650 แล้วลูกค้าราคาไม่ลดนะคะ อยู่ที่ 3,500 บาท งานสวยค่ะ นี่นะ งานสวยมาก